ปีนี้งานแม่งยังหนักเลยวะ ทำงานมาทั้งปี พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว ทำไมกูดูไม่ happy เลยวะ ว่าแต่ กินอะไรดีวะ ถ้าอยู่บ้านแม่คงเตรียมไว้ให้แล้วอะ เชี่ย คิดถึงบ้านวะ กว่าจะได้กลับบ้าน สิ้นปีพอดี แม่งกว่าจะฝ่าฟันมาได้ ฮ่า กูต้อง enjoy ไหมเนี่ย
เชียงใหม่เหรอ
คุยกับผมเหรอครับ
ใช่ นายอะไปเชียงใหม่เหรอ
อันนี้รู้ได้ไงครับ
ก็ตอนเช้ามีแค่ไปเชียงใหม่
อ๋อครับ
ไปทำงานเหรอ
อ๋อเปล่าครับคือผมแค่จะกลับบ้านนะครับ
แล้วทำไมถึงดูเศร้าล่ะ
หมายความว่าไงนะครับ
ก็คุณอะดูเศร้ามากเลย ดูเหมือนไม่อยากกลับบ้าน คิดถึงชีวิตในเมืองจนไม่อยากกลับบ้านเหรอ
คือ ช่วงนี้ปัญหามันรุมเร้าอะครับ ผมไม่ค่อยจะ happy กับชีวิตเท่าไหร่
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเจออะไรมาบ้างอะ แต่มันก็ผ่านมาแล้วนี่ ทำหน้าให้มีความสุขเข้าไว้ เดี๋ยวที่บ้านก็สงสัยหรอก
เชี่ย แม่งใครวะ
นี่ฉันให้ มันก็แค่เรื่องแย่ที่ผ่านมา แค่คุณเจอเรื่องแย่วันหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะแย่ทั้งหมดนี่ มันก็แค่ bad day ไม่ใช่ bad life ยิ้มเข้าไว้ ฉันไปละ
ก็จริงอย่างที่เขาพูดอะ คนเราแม่งจะแบดได้ทุกวันเลยเหรอวะ ถ้างั้น วันนี้ก็คงเป็นกู๊ดเดย์สินะ
นี่คุณ
ไว้ข้างในหัวใจทำไมทรมาน
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เก็บไปฝันทุกวันเพราะฉันต้องการให้พบเธอ
แล้วคุณอ่ะ ไม่ไปหรอ
เจอทุกวันอยู่ดี
รถจะออกแล้วนะ
Baby are you free tonight ให้ฉันได้เข้าไปใกล้สักหน่อยที่มันง่ายตั้งแต่ได้เจอเธอ ตั้งแต่ที่ได้เจอเธอจะทำยังไงก็นอนไม่หลับก็วนก็วายแทบเป็นแทบตายก็ยังไม่หลับเพราะเธอน่าเลยเป็นแบบ
ใช่ครับ อันนี้ถ่ายมาจนจบเรื่องแล้ว คุณซื้อน้ำให้ผมแก้วหนึ่งแล้วนี่ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย คนเขียนบทแม่งไม่ให้ใส่ชื่อไปใน มันชื่ออะไร
ชื่อเอเลน ชื่อเอเลน เอเลน
ที่ปรับไปทันเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยน้องเดินเข้ามาดิตามคิวอะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่สนใจสมัคร YouTube Premium ไหมคะ ถ้าเกิดสมัครวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ฟรี 3 เดือนนะคะ เพียงแค่กดนี่นะคะ กดตรงปุ่มนี้นะ ขึ้นเป็น CG นะ แล้วก็ขึ้นโฆษณาร้านเรานะ
อ๋อไม่อะ
เดี๋ยวขึ้นเป็นโฆษณาร้านเรานะคะ ถ้าเกิดสนใจสมัคร SPU ตอนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะทุน 20,000 บาทนะคะ
เฮ้ยคุณถามผมหน่อยผมชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์นะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อไบค์ครับ
น้องชื่ออะไรคะ
เอเลนค่ะ
ถ้าเกิดน้อง ได้ติดตามช่องพี่ พี่จะให้เงินไปเลยค่ะ200 บาท ได้ติดตามไหมคะ
ติดตามแน่นอนครับ
ไหนขอหลักฐานหน่อย
ชื่อช่องอะไรครับไอ้ปายมี่เบบี้มูโกะ
แล้วคุณน้องติดตามพี่อยู่ไหมคะ
เฮ้ยคุณน้องเดินเข้ามาเลยคุณน้องเดินเข้ามาเลย ครับครับ